สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเสมอนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าความรักของคุณเป็นยังไงนะ ความรักของคุณนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มีไพ่สามกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ความรักของคุณนะคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณ คุณอยากจะจัดการกับสิ่งที่มีผลกระทบ ต่อความรู้สึกของคุณค่ะ ต่อความสัมพันธ์ของคุณ คุณอยากจะประนีประนอมนะ แต่ก็ดูเหมือน รู้สึกว่าคุณไม่น่า ไม่น่ามองข้ามหรือไม่ควรละเลยนะ ความเป็นจริงนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณต้องทำร้ายตัวเองนะ ทำร้ายความรู้สึกของตัวเอง หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณด้วย เขาเรียกว่าความรักไม่มีเงื่อนไขนะ หรือข้อจำกัด ดังนั้นขอให้คุณมองความเป็นจริงนะคะ ที่มันกำลังเกิดขึ้น เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่มันไร้ความกังวล แต่ก็มีภาระผูกพันในชีวิตของคุณนะคะ มันเหมือนสิ่งผูกมัดบางอย่าง บางทีคุณอาจจะมองหาการสนทนาหรือการพูดคุยที่มันชัดเจนมากขึ้น อย่าใจร้อนนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึง ใช้ความอดทน แต่มันก็มีความคาดหวังในสิ่งที่คุณต้องการเสมอนะคะ ทุกๆความรู้สึกของคนเรานะ ดังนั้นในความสัมพันธ์ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยึดติด ยึดเหนี่ยวกันไว้ แต่ก็เรียกได้ว่ามัน มันก็บ่งบอกได้อะค่ะ ว่าคุณมีอิสระ มีความรู้สึก ความเข้าใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่ ที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณ คุณมั่นคงไหม คุณสามารถพึ่งพาคู่ หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณได้หรือเปล่า คุณมองเห็นทุกอย่างไหม นะคะ มันไม่มีข้อผูกมัดนะคะ มันมีอิสระทางความคิดและการกระทำ ดังนั้นบางครั้งบางทีคุณไม่ ไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งอื่นสิ่งใดมากนัก แค่การตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวคุณ ขอให้มองความเป็นจริงและความรู้สึกของคุณ ตัดสินใจแบบไม่ต้องทำลายตัวเอง ไม่ต้องทำลายความรู้สึกของความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็เชื่อว่าบางครั้งบางทีมันเป็นเรื่องยากในความสัมพันธ์นะคะ ความรักมันยังคงอยู่ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีโอกาสได้เปิดเผยความรู้สึกของคุณจริงๆ อยากให้คุณบอกว่า ทำตามความรู้สึกของคุณนะ ทำเพื่อความสบายใจนะ ทำแบบไม่มีเงื่อนไข บอกความรู้สึกของคุณนะคะ ให้มันชัดเจน อดีตแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ดังนั้นพูดความจริงที่คุณอยากจะบอก คุณต้องมองหาข้อเท็จจริง ความจริงของความสัมพันธ์นี้นะคะ ในรูปแบบนี้ คุณถึงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือ กระทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันรู้สึกได้ว่า คุณปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเอง นะ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณควรมองความเป็นจริงก่อน ว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เชื่อว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยน พูดคุยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนะคะ ง่ายๆคือคุณต้องบอกความรู้สึกจริงๆของคุณนะ คุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ ตัดสินใจนะคะ แต่ก็เชื่อว่า ทุกๆความรัก มันมีค่าเสมอนะ คุณน่ะ รู้สึกนะคะว่า ต้องการเป็นอัศวินมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณอยากจะปกป้องความรักของคุณนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อน ครอบครัวหรือคนที่คุณรัก ความสัมพันธ์นี้อาจจะ บ่งบอกได้ถึงได้ว่าความอ่อนไหวของคุณนะคะ ความพยายามมัน ซ่อนมันไว้มากแค่ไหนนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าการเปิดเผยความลับบางอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่เหตุการณ์นั้นน่ะมันได้ผ่านมาแล้ว แต่บางทีคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณพูดคุยกันมาแล้ว มันจะดีขึ้นไหมณปัจจุบันนี้ ก็ตอบไม่ได้ คุณต้องมองเองนะคะว่าการที่เปิดเผยความรู้สึกของกันและกันแล้ว ปัจจุบันนี้มันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ มันมีการปรับปรุงตัวไหม มันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหน เขาดีขึ้นไหม เธอดีขึ้นไหม ความรู้สึกของคุณเป็นยังไง เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ คุณมีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับการแสดงออก ความปรารถนา แล้วก็ความลับบางอย่าง ต่อคนรักของคุณหรือเปล่านะคะ เขาเรียกว่าขอแนะนำให้คุณมอบความไว้วางใจนะคะ การเปิดเผยตัวตนของคุณกับคู่ของคุณเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่กับคนอื่นนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ ดังนั้นเขาเรียกได้ว่าถ้าคุณสงสัยว่าคุณจะต้องปรับอะไร เปลี่ยนอะไรไหมในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่านะ เปิดการสนทนาค่ะ พูดคุยกันช่วงเวลาดีๆ คุณมีสิ่งอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันตะกิดตะหวงในใจของคุณ หรือเขามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ คุณสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะคะ แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณมีบทบาท ในชีวิตของเขามากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถให้คำแนะนำได้ ปลอบประโยชน์เขาเรียกว่าให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่า ฉันเข้าใจเธอ เธอเข้าใจฉันนะคะ ความรักมันมันบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลน่ะ ดูเหมือนว่านอกเหนือจากความปรารถนาสิ่งดีๆที่มันมีให้กันแล้ว ช่วงเวลานะคะ ข้อดีข้อเสียของกันและกัน พูดคุยค่ะ เป็นสิ่งที่จะบอกได้ว่าคุณจะรู้สึกยังไง ข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่ เหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ว่า มันดีไหม มันดีหรือเปล่านะ คุณต้องกล้า เพื่อจะปกป้องคนรักความรักนี้ของคุณนะคะ ไม่ว่ากับเพื่อนคนรักหรือครอบครัวของคุณ ดังนั้นก็เชื่อว่ามันมีความสุขความน่ายินดีความพอใจจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนมันได้ปลดปลดล็อกเอากุญแจมาไขออก แล้วก็ปลดปล่อยความรู้สึกของตัวเอง ไม่ต้องมีความลับต่อกัน ไม่ต้องมีความรู้สึก บางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่เป็นหลุมดำในใจของคุณนะคะ พูดคุยเรื่องที่คุณอยากจะบอกกับเธอหรือเขาคนนั้นนะคะ คนที่รักคุณและคนที่คุณรักเขา เช่นกันนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณอาจจะรู้สึกกลัวนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหม แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ที่เลือกกองนี้ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่ามัน มันมีบางอย่างที่มันไม่มั่นคง ทางด้านอารมณ์ต่อ เพศตรงข้ามของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องการความเท่าเทียมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้ชาย หรือผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ใน ในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ฉันต้องการความเท่าเทียมในความรู้สึกบางอย่างของคุณนะคะ คุณชอบ คุณก็เรียกว่าคุณชอบการแบ่งปันนะกับคู่ครองของคุณหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ในแง่ของความรักความสัมพันธ์นะ คุณสามารถพัฒนาตัวได้ดีนะคะ เปิดเผยตัวตนของคุณนะคะ ใจกว้าง แล้วก็เรียกได้ว่าคุณค่อนข้างจะแสดงความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ดีที่สุดแล้วนะคะ หาทางออกร่วมกันอย่างเป็นกลาง ด้วยความซื่อสัตย์และความยุติธรรมของคุณนะคะ ก็คุณต้องการความเท่าเทียมใช่ไหม ดังนั้นคุณควรทำให้มันชัดเจนนะคะ ในสิ่งที่มันจะต้องบอกว่า จำเป็นแล้วก็ควรใช้เวลากับ กับคู่ของคุณหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะ บางครั้งบางทีบอกได้เลยนะว่า ไม่ใช่ทุกคนนะ มันจะมีความสัมพันธ์ที่มัน มันซ่อนอยู่ ไม่ใช่ทุกคู่นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ มันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่มันซ่อนอยู่ บางทีอาจจะเป็นความลับ ที่ยังไม่ควรแบบเปิดเผย นะ เพราะว่าเวลามันยังไม่ มันเรียกว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของมันนะคะ เมื่อถึงเวลาของมันคุณก็อาจจะเปิดเผยความรู้สึกนั้นก็ได้ ก่อนอื่นคุณควรต้องใจเย็นนะคะ มองหาทางเลือกที่ดีในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เพื่อ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ความรู้สึกความรักในความสัมพันธ์คุณนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะ บางครั้งบางที คนเราก็กลัวนะคะในเรื่องที่จะ สนิทสนมกับใครสักคนหนึ่งนะคะ คุณเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นเอาไว้ยังไม่อยากเปิดเผย ดูดูกันไปก่อนนะคะ บางครั้งบางทีคุณควรจะพูดในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวัง อย่าพูดแบบ ทีเล่นทีจริง พูดด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ไม่ทำอะไรแบบก้าวกระโดด เป็นขั้นเป็นตอนเรื่อยๆ เรียนรู้กันไปก่อนนะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามองหาความสัมพันธ์ที่ ที่ เขาเรียกว่าถ้าคุณมีมีความรู้สึกที่ดีกับเขา เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ หลีกหนีคุณ อันนั้นคงไม่ใช่แล้วล่ะ ถ้าคุณดีกับเขาแล้วเขาหลีกหนีคุณก็คือ มัน มันไม่น่าจะ ไปต่อได้นะ ดังนั้นการทำอะไรด้วยความจริงใจนะคะ ใช้คำอธิบายความรู้สึก จริงๆของคุณ แล้วก็เชื่อว่าเปิด เปิดเผย ความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมาด้วยความซื่อสัตย์และความจริงใจว่าคุณ คุณเป็นแบบไหน คุณรู้สึกยังไงนะคะ ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่คุณจะทำ ทำคะแนน ทำแต้มให้ตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เรียนรู้กันอยู่นะคะ เชื่อว่ามัน มันสามารถพัฒนาได้ เป็นความสัมพันธ์ที่มันยืนยาวต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรัก ความรู้สึกดีๆ และมิตรภาพนั้นยังคงอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ